ความอ้วนมีผลทำให้อวัยวะเล็กลงหรือว่าสั้นลงไหมครับ
ก็สำหรับกลุ่ม คนที่มีอวัยวะเพศชายอะนะคะ
ค่ะ
ตรงอวัยวะเพศส่วนล่างเนี่ย ถามว่าพออ้วนขึ้นจะทำให้น้องเขาเล็กลงไหมคำตอบคือไม่แต่ว่าถ้าดูเทียบเป็นสัดส่วนอะสมมติไขมันละพอกตรงหน้าท้องใช่ไหมพี่ต่าง
อืม ค่ะค่ะ
แน่นอนว่าเนื้อที่มันไปคุมตรงแถวโคนมันก็คงทำให้ดูสัดส่วนเขาเรียกว่าสัดส่วน
อืม
มันย่อมดูเล็กลงอยู่แล้วเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้มีเนื้อตรงพุงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของความอ้วนมีผลต่อการผลิตฮอร์โมนผู้ชายไหมมีนะคะ คนที่น้ำหนักเกินมีไขมันเยอะๆไขมันเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถเปลี่ยนฮอร์โมนผู้ชายให้เป็นฮอร์โมนผู้หญิงได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนอ้วนมากๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงที่จะมีฮอร์โมนผู้หญิงเยอะ
ค่ะ
กว่า
อ๋อ
กลุ่มคุณผู้ชายที่คุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เนาะซึ่งพอเวลาฮอร์โมนผู้หญิงเยอะเกินเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ทำให้การทำงานของฮอร์โมนผู้ชายพร่องลงทำไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ยังส่งผลเพิ่มโรคความเสี่ยงโรคมะเร็งต่อมลูกหมากอีก
อืม
แล้วก็ทำให้กระดูกบาง กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงได้ซึ่งพวกนี้สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงจากโรคอ้วนอ่ะก็ทำให้เสี่ยงที่จะเป็นเรื่องของเบาหวานได้ด้วยไขมันก็อาจจะสูงได้ด้วยซึ่งพวกนี้ก็มีผลต่อหลอดเลือดอีกแต่มันก็จะตามมาด้วยเรื่องของการแข็งตัวของน้องชายก็จะไม่เต็มที่เท่าที่ควรอย่าปล่อยให้น้ำหนักเกินแล้วก็คุณผู้ชายรอบเอวไม่ควรของคนไทยนะคะไม่ควรเกิน90 เซนนะ
ค่ะ อา อืม ค่ะ
ถ้ามันเกินนั้นเนี่ยต่อให้น้องชายเราจะไม่ได้เล็กลงอ่ะแต่มันกำลังส่งผลอย่างอื่นต่อสมรรถภาพของเราในอนาคตซึ่งมันส่งผลต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ
อืม
รักคืออะไร